สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้ขอมาเว้าในภาษาอีสานเนาะครับเนาะเพราะว่าอ่ามันเป็นประเด็นขึ้นมาเกี่ยวกับคนอีสานนะครับเว้าอีสานนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะได้ข่าวนะครับว่าในช่วงนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับมันมีกลุ่มบางกลุ่มนะครับเนาะออกมาอ่าเหมือนคล้ายๆว่ามาเว้าดูถูกนะครับดูหมิ่นชาวอีสานเฮานะครับเนาะเฟิร์สเองก็เป็นหนึ่งในลูกอีสานนะครับเป็นคนอีสานแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เลย อยากออกมาแสดงความคิดเห็นว่า รู้สึกจังไดครับกระแสที่มันมีของกลุ่มคนบางคนนะครับที่มาร่วมโตกันแล้วก็เอาประเด็น ขุดค้นคนอีสานขึ้นมาเว้าในทางเสียเสียหายซึ่งพี่น้องครับผมเชื่อว่าไผก็ไผก็ตามเนาะที่เป็นคนอีสานหรือบ่แม่นคนอีสานก็ตามเนาะครับเนาะแต่ว่าพอได้ยินได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า มัน มันกับมันก็สูนเด้พี่น้องเด้คำว่าสูนนี่ก็คือมันก็โมโหเนาะมันก็สูนคักเด้ว่าเอ้าเป็นหยังจังมาว่าคนอีสานขนาดนี้เนาะครับอ่าเฮาไปเฮ็ดอีหยังให้ซุ่มสูแบบเดือดร้อนบ่คือจังอยู่ๆก็ขึ้นมาเว้ามาว่าคนอีสานขนาดนี้เนาะครับเนาะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะครับก็เลยอยากซักชวนนะครับผู้ใดก็ตามที่เป็นคนอีสานเนาะครับบ่ว่าจะเป็นคนอีสานที่อยู่ในประเทศไทยก็ดีอยู่ภาคอีสานเฮาก็ดีหรือว่าคนอีสานที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับออกมาเว้าถึงประเด็นนี้กันว่าเฮารู้สึกจังไดกับกลุ่มคนกลุ่มเนี่ยที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาในคลับเฮาแล้วก็ออกมาว่าให้คนอีสานเสียหายขนาดนี้เนาะครับเนาะซึ่งประเด็นที่เขาเจ้ามาว่าก็เช่นว่าคนอีสานนี่นะครับเป็นคนโตดำนะครับตากแดดหลายโตดำนะครับแบกปูนว่าซั่นเออแล้วก็ผมเนี่ยก็สีทองเครื่องหัวสีดำเครื่องหัวประมาณว่าเฮาอ่ะบ่มีวัฒนธรรมอิหยังสิเนาะเพิ่นก็ว่าเฮาขนาดนั้นนะครับก็สิบอกว่าซุ่มสูนะไปมุดหู้แย่อยู่ไสคือบ่เปิดตาเบิ่งในคนอีสานสมัยนี้ก็เจ้าหน้าตาดีผิวพรรณดีอ่องตองสวยงามหล่อเหลาขนาดเด้นางเอกชื่อดังพระเอกชื่อดังก็เป็นคนอีสานตั้งหลายคนบ่ว่าสิเป็นณเดชน์บ่ว่าสิเป็นน้องเวียหล่อขนาดนั้นน่ะก็คนอีสานเด้พี่น้องเด้อเออหรือผู้เว้าอยู่นี่เบิ่งเนี่ย ผิวพรรณขาวผ่องย่องใหญ่ขนาดนี้เนาะจังไดจังว่าโตดำผู้แบกปูนเกิดมาข่อยก็บ่เคยแบกปูนเด้อถึงแม้ว่าเขาสิแบกปูนเขาก็เฮ็ดอาชีพสุจริตเขาก็มีความคิดความอ่านเขาก็บ่ได้ไปละลานชาวบ้านคือซุมหมู่เจ้าเด้จังไรจังหาว่าคนเขาขนาดนั้นเนาะเพิ่นก็ว่าคนอีสานนี่นะกินหยังก็เสียงดังจอบจอบแจ๊บแจ๊บเพิ่นว่าอันนั้นคันแม่นเพิ่นสิเข้าไปในร้าน เค เอฟ ซี เพิ่นว่าคันแม่นเห็นคนอีสานนั่งอยู่เพิ่นก็บ่อยากเข้าไปเพิ่นว่าอายคนเพิ่นว่าคนอีสานกินมุ่มม่ามเสียงดังจอบจอบแจ๊บแจ๊บพะนะพะนะเพิ่นว่าโอ้ยคันสิกินเงียบปานนั้นก็สู้กันลากไก่ลงไปกินใต้น้ำโลดมันจะสิบ่มีเสียงเนาะจังไดจังว่าคนอีสานเขาเจ้าบ่มีวัฒนธรรมในการกินเขาเจ้าก็ฮู้กาละฮู้เทศะเขาเจ้าก็มีมารยาทสังคมเด้พี่น้องเด้เออมองไหนที่เขาใส่มือเขาก็ใส่มองไหนเขาใส่ซ้อนใส่ส้อมเขาก็ใส่คือชาวบ้านชาวเมืองนั่นแหละเวลาสิกินข้าวเหนียวมันก็ต้องใส่มือเนาะสิเอาซ้อนส้อมมาตักข้าวเหนียวมันก็ตักบ่ได้ข้าวมันก็ซื่อว่าเหนียวอยู่แล้วดังนั้นเฮาต้องใส่มือปั้นข้าวเหนียวจังไดจังบ่ติดมือซุ่มสูในเฮ็ดเป็นบ่ ลองมาปั้นข้าวเหนียวเบิ่งดูบ่แม่นสิติดมืออ่อนตอนไปซั่นบ่เพราะว่าบ่มีศิลปะบ่มีศาสตร์ในการปั้นข้าวเหนียวบ่ให้มันติดมือเนี่ยเห็นบ่ล่ะคนอีสานเนี่ยเขาเก่งขนาดใดเขามีศิลปะเขามีวัฒนธรรมเขามีศาสตร์และศิลป์ในการใส่เครื่องมือให้มันถึกหม่องถึกกาลเทศะเวลาไปกินไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยเขาก็ต้องใส่มือสิมาใส่ซ้อนใส่ส้อมในการตัดไก่น่องไก่มันมาสิได้กินสิบอกเด้อคอยเนี่ยคนอีสานเด้ไปเมืองนอกเมืองหน้าไปอเมริกาอเมริกามาแล้วเด้เวลาไปกิน เค เอฟ ซี McDonald's อยู่ในอเมริกาฝรั่งเขาเจ้าก็ใส่มือจับไก่ขึ้นมากัดแทะจนตัวมันจังสิได้อารมณ์มันจังสิได้รสชาติเนาะเฮาต้องฮู้ว่าหม่องใดเฮาต้องใส่ซ้อนใส่ส้อมหม่องใดเฮาต้องใส่ตะเกียบหม่องใดเฮาจังใส่ใส่มือเนี่ยคนอีสานก็ฮู้เบิดบ่ต้องมาว่าเขาดอกว่าเจ้าของเองน่ะเนาะเอออันนี้คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นในคลับเฮาพี่น้อง กับผู้บางคนก็ว่าเฮาก็บ่ต้องไปให้ค่ามันเฮาก็อยู่ซื่อๆบ่ต้องไปต่อกรหยังกับมันบ่ต้องไปเว้าบ่ต้องไปเว้าถึงกลุ่มมันเนาะครับเนาะมันก็สิแบบเงียบไปเองเอ่ออันนี้ก็อันนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนไปได้แต่ว่าเบิ่งไปแล้วนะครับเนาะคันแม่นเฮาอยู่ซื่อๆอยู่เมาะๆแมะๆคือนิสัยของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยมันก็สิเป็นการให้เขาเจ้าซุ่มนี่นะครับได้ใจเหลิงได้ไปถึงนี่ เขาเจ้ามันก็สิบอกว่าเห็นแบบคนอีสานเนี่ยซุ่มบ่สู้คนเฮาว่ามันจังได้ก็ได้เฮาว่าไปโลดมันบ่สู้เฮาดอกมันบ่มีปากมีเสียงกับเฮาดอกมันก็สิคิดไปแนวนั้นได้บัดทีนี้พี่น้องเนาะก็ซั่นตอนนี้นะสังคมเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยเขาออกมาเว้ากันแล้วบ่ว่าสิเป็นวงการบันเทิงบ่ว่าสิเป็นวงการการเมืองต่างๆเนี่ยนักกฎหมายนักกฎหมายเขาก็ออกมาเลยเด้ว่าพี่น้องเฮาต้องบ่ยอมกลุ่มเนี่ยต้องเอาความผิดให้ได้ดังนั้นเฮาเป็นคนอีสานลูกหลานอีสานเฮาต้องออกมาแสดงพลังว่าคนอีสานสิบ่ยอมในเรื่องแบบนี้เด้อครับเด้อสิเอาเรื่องของเฮาเนี่ยไปเว้าในทางที่บ่ดีในทางที่เสียหายบ่ได้เด้ซุ่มเด็กน้อยซุ่มนี่ผู้ผู้บางคนก็อายุยังน้อยยังน้อยนะครับเนาะเป็นเด็กน้อยเพิ่งเกิดมาบ่บ่กี่สิบปีนี่เนาะครับเนาะจังไดจังกล้ามาว่าวัฒนธรรมคนอีสานที่เขามีรากเหง้าของบรรพบุรุษมาเป็นร้อยๆปีนะครับเนาะจังไดซุ่มสูซุ่มปากบ่สิ้นกินน้ำนมจึงกล้ามาว่าคนอีสานรากเหง้าคนอีสานให้เสียหายแบบเนี้ยเฮาก็บ่ยอมเนาะครับเนาะฟังแล้วมันก็สูนสูนแล้วมันก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วก็หาหม่องลงยากก็เลยต้องมาอธิบายในการอัดคลิปมาเว้าสู่กันฟังเนาะแล้วก็สิได้เชิญชวนพี่น้องชาวอีสานเฮาเว้าสู่กันฟังดูว่าหมู่เจ้าน่ะรู้สึกจังไดกับซุ่มนี่ที่เพิ่นมาว่าคนอีสานแบบหมู่เฮาเนาะครับเนาะสิบอกเด้อสิบอกหมู่เจ้าเด้อซุ่มเด็กน้อยซุ่มปลาหลอบพวกเนี่ยเนาะ คนอีสานซุมื้อนี้ไปไกลโกอินเตอร์หลายคนเลยเด้อผู้บางคนมีช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนไปอยู่ต่างประเทศก็ตั้งหลากหลายคนเนี่ยคือคนอีสานที่เขามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงบ่แม่นซุ่มสูที่แบบ ไร้ซึ่งการพัฒนาโดยเฉพาะสมองเนี่ยคือสิพัฒนาบ่ได้แล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะก็จะมีเด็กน้อยอีกคู่นึงพี่น้องหลังจากที่ฟังคลับเฮาเป็นกลุ่มเขาเจ้าเว้ากันเนาะมีเด็กน้อยอีกคู่นึงพี่น้องผู้หญิงผู้นึงแล้วก็ผู้ชายผู้นึงคือสิเป็นแฟนกันแล้ววะเพิ่นก็เอาไปเอาประเด็นเนี่ยครับไปเว้าต่อใน Facebook ในการไลฟ์สดนะเบิ่งแล้วก็คือสิเป็น Facebook แหละพี่น้องเห็นบ่ถ้าเฮานิ่งเนี่ยมันก็ขยับไปต่อเรื่อยๆนะครับดังนั้นเฮาต้องออกมาต้านมันเฮาต้องออกมา stop มันเฮาต้องออกมาหยุดมันก่อนเนาะแสงฟังคลิปของเด็กน้อยคู่นี้นะครับผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้ว่าเพิ่นเอาประเด็นเนี่ยไปเว้าต่อจังไดเวลาเพิ่นเว้าในไลฟ์สดฟังแล้วแบบอื้อจะเป็นศูนย์พี่น้องศูนย์ศูนย์อ่ะไปฟังเบิ่งเด้อหมู่เจ้าสิศูนย์คือข่อยบ่
ทำไมอีสานต้องใส่เสื้อบริจาคครับ เพราะมันอีสานมันมีแต่พวกจนๆไง คนอีสานออกไลน์ได้ไหมคะ กินกินสับอะไรมากจริงค่ะบริจาคเรื่องไหนมึงมึงส่งค่าส่งมึงอะไรวะโอนค่าส่งมาดิเดี๋ยวกูบริจาคให้ ไม่เหมือนอีสานหรอกครับไอ้เหี้ยทำงานเป็นลูกจ้างเขาไปวันๆไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะพูดเดี๋ยวพากูออกโหนกระแสอีกมาดูคนป่วยมึงก็ไปดูพ่อมึงละกันไอ้เหี้ยที่มึงพ่อมึงอะโดนคนอีสานรุมกระทืบอะไอ้เหี้ยป่วยจิตอีดอก
ซื้อว่าเสื้อแต่กูไม่ขายคนอีสานนะกูขายเสื้ออีสานจะมีปัญญาเลี้ยงแมวแบบนี้ปะแมวหน้าตาสวยๆแบบเนี้ย
มึงอย่าแกล้งน้อง
ดูน่ารักชิบหายอีสานแม่งก็กินหมดแหละกินหมากินแมว
มึงรับไม่ได้ก็ไปตายค่ะอีโง่ กูบอกแล้วว่ารับไม่ได้
เหี้ย
กูเห็นมีแต่พวกอีสานที่มาดิ้นดิ้นครับอีโง่รับไม่ได้ครับอีควายคนอีสานมีเตียงนอนใหญ่ๆแบบนี้เปล่า
ไปดูนะคะ เออจริง
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย นี่ก็ผ้าห่มกูไอ้สารผ้าห่มกูเนาะอันนั้นน้องกูนอนอยู่อันนั้นตุ๊กตาหมีมึงมีป่ะบ้านมึงมีไหมถ้าบ้านมึงยังนอนพื้นอยู่ก็ไม่ต้องพูดกับกูไอ้เหี้ย
คนอีสานแม่งนอนพื้นเว้ยแล้วก็เอามุ้งมากางแล้วก็เก็บแล้วมันก็บ้านก็ดูแบบโล่งๆเพราะว่าไม่มีเตียงมึงพูดจาคำซามแบบเนี้ยทุเรศ
นี่ไงเพราะอีสานมัน เพราะอีสานมันชัด
เอาอะไร
ไอ้พวกที่เข้าเวียมาตามกระแสนะไอ้เหี้ยถ้ามึงรับความจริงไม่ได้มึงก็ไปตายนะไอ้เหี้ย
บินเพราะพวกอีสานแบบบุกมึงเนี่ย
เพราะน่ะเพิ่นฮอดว่าคนอีสานน่ะมันชอบใส่เสื้อผ้าบริจาคเพิ่นว่าทำไมมันใส่เสื้อผ้าบริจาคเพราะมันยากจนเพิ่นว่าเบิดอีนางหน่อยก่อนสิว่าผู้อื่นจนน่ะเบิ่งเจ้าของก่อนว่าเจ้าของเนี่ยแฮ่งแต่จนกว่าผู้อื่นที่ถูกว่าเด้จนบ่แม่นจนหยังเด้จนความคิดจนสติปัญญาจังได๋จึงกล้าไปว่าผู้อื่นคนอีสานว่าเขาเจ้ายากจนใส่เสื้อผ้าก็เป็นที่เสื้อผ้าที่รับบริจาคมาว่าซั่นเอ้ยบ่เด้อสิบอกเด้อว่าเสื้อผ้านั้นซื้อเองจ้าบ่ได้ไปขอไผมาเด้บ่ได้ไปรับบริจาคไผมาเด้ไม่ว่าเสื้อแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อทอหรือว่าเสื้อทั่วๆไปเสื้อโค้ทใส่ไปเมืองนอกเมืองหน้าเล่นหิมงหิมะมีเบิดในตู้ข่อยเนี่ยซุ่มหมู่เจ้าสิมีบ่เสื้อโค้ทหูจักบ่ล่ะเคยไปบ่ล่ะเล่นหิมะนั่นแหมเออจังได๋จังกล้ามาว่าคนอื่นเขาคนอีสานยากจนใส่แต่เสื้อบริจาคให้บ่นะเบิดเบิดคำสิเว้าเนาะอันนั้นให้เบิ่งนางในเด้อนางนี่แหมเพิ่นทาลิปสติกพี่น้องข่อยเบิ่งจักว่าจักรอบลิปสติกก็บ่มีสีบ่แม่นลิปมันเบิดละบ่หรือว่าบ่แม่นลิปในดอกละบ่นั่นน่ะแกงเอามาทาปากโอ้ยบ่มีใส่ปานนั้นก็ไปซื้อน้ำยาอุทัยทิพย์มาทาให้มันสีแดงจึ้งคืงสักขนาดโอ้ยแค่มันข่อยอยู่ใกล้ๆก็สิไปบริจาคให้ดอกวะเนาะเจอจังได๋จังกล้าว่าผู้อื่นยากจนเบิ่งเจ้าของในสภาพเจ้าของอยู่น่ะจังได๋จังกล้าไปว่าผู้อื่นเนาะจังไดก็สร้างผู้ใดสิจนผู้ใดสิรวยเฮาก็บ่ควรไปว่าไผคนเฮากันใช้ชีวิตมันก็ต่างกันดังนั้นเฮาจะไปเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้เด้พูดน่ะเอ้ยมันคุยคักเนาะ คนอีสานนอนแต่บนพื้นเพิ่นว่ากางมุ้งนอนเพิ่นว่าเอ้ยจะมีเตียงจะมีเตียงหนาๆเหมือนเหมือนเราหรือเปล่าเพิ่นว่าเบิดอีนางน้อยอีบ่สิ้นกินน้ำนมเตียงซ้ำนี่กะกะมาโซ่คนเนาะห้องเจ้าน่ะหกปานว่าปลาเฮลเบิดกะกะมาว่าผู้อื่นโดยเฉพาะคนอีสานซุมื้อนี้เด้อสนุกสิบอกเด้อคนอีสานนอนเตียงนุ่มๆหนาๆกันตั้งหลายคนแต่ถึงเขาสินอนพื้นนอนเสื่อนอนสาดเขาก็นอนกับครอบครัวเขาเขาก็มีความอบอุ่นในครอบครัวเขาบ่แม่นซุ่มสูสองคนเนี่ยคือสิพ่อแม่ก็สิบ่เอาเนาะก็เลยมาเซาห้องอยู่อยู่กันสองคนเนี่ยบ่มีไผอยู่นำเนี่ยเห็นบ่ล่ะเตียงกับเตียงหกปานน่ะก็กล้าเอามาโซ่ชาวบ้านเนาะหาว่าคนอีสานน่ะกล้านอนเตียงแบบเขาหรือเปล่าเพิ่นว่าจะมีเตียงหนาๆเหมือนเขาหรือเปล่าวะเบิดมาเบิ่งมาเบิ่งเตียงกูนี่เด้อเตียงกูนี่แฮ่งแต่ปานแท่นบรรทมเลยสิบอกให้เด้อมีฮอดไม้สักเด้พี่น้องเตียงนอนข่อยนี่มีฮอดไม้สักเด้พี่น้องเป็นเตียงตั้งปานว่าแท่นบรรทมบ่ได้สิบอกให้จังได๋จึงกล้ามาโซ่ว่าเตียงฉันน่ะหนานุ่มเพิ่นว่าคนอีสานเนี่ยจะมีปัญญานอนแบบนี้ไหมเพิ่นว่า นอนแต่พื้นแล้วก็กางมุ้งว่าซั่นบาดคือกล้าว่าเขาเนาะสภาพจังซี่ก็กล้าว่าเขาเนาะสภาพอืมแต่มันศูนย์ขึ้นแล้วจะมันบ่อยากลงในปัจจุบันนี้เด้ ก็เนี่ยครับมันก็เป็นประเด็นมากเนาะครับมันเฮาบ่บ่ออกมาเว้าเฮาเฮาบ่ออกมาแสดงพลังของคนอีสานว่าเฮาบ่เห็นด้วยกับการแสดงออกแนวนี้ซุ่มสูสิอยากดังหิวแสงจริงๆสิบอกว่าถ้าแม่นหมู่เจ้าอยากได้แสงอยากมีชื่อเสียงอยากให้คนเว้าถึงเนี่ยเจ้าควรจะไปเฮ็ดแนวอื่นที่มันสร้างสรรค์กว่านี้บ่แม่นมาเฮ็ดในทางที่ลบๆแบบเนี้ยนอกจากผู้อื่นที่สิบ่สนับสนุนบ่ส่งแสงให้เจ้าแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่สิทำให้เจ้าดับด้วยแทนที่ผู้เจ้าสิดังเนี่ยเจ้าสิดับแล้วซุ่มสูเนี่ยจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเด้อสิบอกให้เพราะว่าตอนเนี้ยพรบคอมเนี่ยกำลังจะเข้าเล่นงานพวกสูแล้วเด้อซุ่มผีปอบอืมบอกแล้วก็ศูนย์เนาะเนี่ยแหละครับก็เลยอยากชวนพี่น้องเฮาคนอีสานเนาะครับว่าจะเป็นคนอีสานในบ้านเฮาเองหรือว่าคนอีสานที่ไปอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะหมู่เจ้าหูซึกจังใดหลังจากที่มีประเด็นเรื่องคนมาดูถูกนะครับดูหมิ่นชาวอีสานในคลับเฮาจนว่ากลายเป็นประเด็นดังของบ้านเฮาซุมื้อนี้เนาะผู้ใดรู้สึกจังไดก็ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะเด้อหรือว่าอยากเชิญชวนนะครับพี่น้อง YouTube ของเฮานะครับจะเป็นคนอีสานบ่สิอยู่ไสก็ซ่างนะครับให้ออกมาเฮ็ดคลิปนะครับว่าเฮารู้สึกจังไดกับประเด็นของคนอีสานที่กำลังถูกซุ่มเนี่ยเอาออกมาเว้าในทางที่บ่ดีนะครับเนาะเฮาสามารถที่จะออกมาแสดงพลังออกมาแสดงความคิดเห็นกันได้เนาะมื้อนี้ก็เลยเอาประเด็นนี้มาเว้ากันเนาะก็คือว่า กรรมไผกรรมมันซุ่มนี่มันเฮ็ดกรรมมามันก็ต้องได้รับกรรมบ่เร็วก็ช้ากะเฮาคนอีสานเป็นคนจิตใจดีเป็นคนดีเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนจิตใจดีจิตใจงาม เฮาก็มีวัฒนธรรมของเฮาเฮาก็มีความฮักความสามัคคีในกลุ่มคนอีสานและก็กลุ่มคนทุกๆภาคเพราะว่าบ่ว่าเฮาสิไปอยู่หม้องใดคนภาคใดมันคือคนคือกันมันแตกต่างกันตามภูมิภาคตามสภาพภูมิประเทศดังนั้นเฮาสามารถเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้ว่าผู้ใดดีกว่าผู้ใดดังนั้นเฮาคนไทยคือกันเฮาคนร่วมโลกกันเฮาก็ต้องรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็สามัคคีกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบด้วยความศูนย์โทนอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กะสิมาพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาไปแล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามกันสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆข่าวสารดีๆในคราวหน้าสำหรับมื้อนี้ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย ศูนย์หลาย